ถ้านี้ไม่ใช่เกมที่ภาพสวยที่สุดงาน art มีเอกลักษณ์มากที่สุดแถมยังไฟล์เกมขนาดเล็กแบบนี้ก็คงจะไม่มีเกมไหนแล้วละครับนอกจากเกมนี้เกม AFK Journey บ้านไร่เวทมนต์ซีซั่นใหม่หอคอยแห่งความทรงจำและที่สำคัญเลยครับคุณผู้ชมเกมนี้มีภาษาไทยด้วยแบบเต็มระบบเลยนะทั้งเมนูทั้งเนื้อเรื่องและในอัปเดตซีซั่นนี้เนี่ยเป็นอัปเดตที่มีเนื้อเรื่องน่าสนใจมากๆให้ feeling เหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์เลยนะคุณผู้ชมก็คือตัวละครหลักของเราเนี่ยกลับไปยังโรงเรียนที่เคยเรียนในอดีตเพื่อไปทำการสอบเวทมนต์พร้อมกับจะเจอความลึกลับต่างๆมากมายนะฮะว่าแต่จะมีอีเวนต์อะไรบ้างตัวละครอะไรบ้างแอบกระซิบนะครับมีตัวละครแจกฟรีด้วยและนี่คืออัปเดตซีซั่นแห่งความทรงจำนะครับคุณผู้ชมสิ่งสำคัญที่สุดนั่นก็คืองาน art ในส่วนของแผนที่นั่นเองแผนที่เนี่ยก็จะมีแผนที่ใหม่เป็นแผนที่ในเขตโรงเรียนเวทมนต์นั่นเองทำมาได้สวยมากๆจะมีแบ่งแยกเป็นหลายโซนนะครับแล้วบางโซนเนี่ยเราสามารถแปลงร่างจำแลงกายของเราเนี่ยเป็นสัตว์เพื่อผจญภัยในแต่ละพื้นที่ได้ด้วยนะครับให้ธีมแฮร์รี่พอตเตอร์ดีมากๆเลยนะคือผมเนี่ยต้องเกริ่นก่อนว่าผมเป็นแฟนพันธุ์แท้แฮร์รี่พอตเตอร์ประมาณนึงเลยนะฉะนั้นอัปเดตเนี่ยคือดีและที่สำคัญเลยครับจำที่ผมเนี่ยพูดได้ไหมครับว่าจะมีการแจกฮีโร่ตัวละครฟรีด้วยนะครับนั่นก็คือตัวละครออโรรานั่นเองปกติตัวละครเราเนี่ยจะต้องหาจากการแลกนู่นนี่นั่นใช่ไหมล่ะครับแต่ว่าตัวออโรราเนี่ยเป็นตัวแจกฟรีที่แจกทั้งผู้เล่นเก่าและผู้เล่นใหม่แจกแบบถาวรเลยด้วยนะแถมตัวนี้เนี่ยเป็นนักเวทที่อยู่ในระดับ S คือพี่แกก็แจกโหดเกินนะแล้วก็อีกตัวนึงเนี่ยจะชื่อว่าโซลิดนั่นเองซึ่งเดี๋ยวผมเนี่ยจะให้คุณผู้ชมดูหน้าตาตัวละครแล้วก็แอนิเมชันละกันนะครับว่าทั้ง2ตัวละครนี้เป็นยังไงจริงๆแล้วก็จะมีตัวละครตัวอื่นด้วยนะครับก็ต้องรอดูตอนที่ทางตัวเกมเนี่ยอัปเดตเข้ามาก็น่าจะมาแบบเบิ่มๆแหละเพราะว่าเป็นการอัปเดตซีซั่นใหม่นั่นเองนะครับใช่ครับนี่คือหน้าตาของตัวละครใหม่สุดน่ารักออโรราที่เราจะได้มาฟรีๆโคตรน่ารักเลยตัวละครตัวนี้เป็นตัวระดับ S แล้วก็เป็นตัว Celestial ด้วยนั่นเองนะฮะเดี๋ยวผมเนี่ยให้คุณผู้ชมดู skill นิดนึงนะ skill มี5 skill ด้วยกันนี่คือ skill ultimate นะฮะดูแอนิเมชันละกันครับปึ๊บ โห โห อ่ะก็จะประมาณนี้ครับสำหรับ skill แอนิเมชัน ultimate นะมันเป็นตัวที่แบบน่ารักมากจริงๆนะผมเองแม่งโคตรอยากได้เลยอะตัวนี้ส่วนตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่ชื่อว่าโซลิดนั่นเองตัวนี้เนี่ยเป็นสาย support เผ่าไวเดอร์นั่นเองนะครับอ่ะ skill ก็จะมี5 skill เหมือนกับตัวเมื่อกี้เลยนะคุณผู้ชมให้ดูแอนิเมชันละกันนะฮะนี่แอนิเมชัน ultimate ครับคุณผู้ชม Light Embrace นะฮะนี่ครับโอ้โห ถูกต้องที่สุดครับนี่แหละครับ type ตัวละคร support นะฮะมันก็ต้องมีแบบนั่นแหละ ปล่อยลูกเกี้ยวนะฮะ เหมือนจะแบบพงแบบพิวไหมเนี่ย เอ๊จะว่าไปแล้วเลื่อนเลื่อนดูไปมาเนี่ยมันก็จะมีฮีโร่หลายตัวเลยนะ ที่เห็นแล้วแบบอยากได้นะคุณผู้ชม อย่างเช่นตัวนี้
My slumber
นี่ คือผมชอบตัวละครธีมแบบสีม่วงๆมากๆเลยนะ
ends.
มันดูแล้วมันน่ากลัวดีนะฮะ แล้วแบบ skill ก็มี5 skill เหมือนกันนะฮะ ไหนดูหน้าตาตัวละครมันแบบชัดๆหน่อยดิ เหมือนว่าตรงกลางอกมันอันนี้ออกน่ากลัวนิดนึงนะฮะ ก็สมกับธีมสีม่วงดีนะคุณผู้ชม เดี๋ยวลองดูแอนิเมชันของ Ultimate Skill แล้วกันนะปึ๊บ
Nourish me.
โคตรเท่ส่วนถ้าให้ผมเลือกอีกตัวหนึ่งนะ จากความชอบนะครับ ไม่พ้นตัวนี้แน่นอนครับ สายอนิเมะแบบเรานะฮะนัตสึนั่นเองนะคุณผู้ชมเกมเนี่ยมีนัตสึด้วยนะครับ และ skill นี่คือทำมาได้แบบถึงใจมากนะ อ่ะอันนี้คือโมเดลแบบเต็มนะคุณผู้ชม แม้ว่าจะ collab กับอนิเมะ Fairy Tail แต่ว่างาน art เนี่ยก็ยังมีความเป็นเอกลักษณ์ของทางตัวเกมนี้นะครับ มีเอกลักษณ์จริงครับ และแน่นอนครับ เนื่องจากเป็นอัปเดตใหม่ก็จะต้องมาพร้อมกับอีเวนต์ใหม่นั่นเองนะครับคุณผู้ชม อีเวนต์ใหม่เนี่ยก็จะมีมากมายเลยนะเดี๋ยวผมเนี่ยจะกดให้ดูนะฮะ เดี๋ยวกลับไปที่ตรงนี้ก่อนครับ บ้านไร่เวทมนต์ของเรานะ อย่างเช่นอันนี้ครับคุณผู้ชมอันนี้ก็จะเป็นรางวัล login 7 วันนั่นเอง login วันที่1ก็จะได้ของ 2 3 4 นะฮะ ก็จะได้ของประมาณนี้ login 7 วันเนี่ย ก็จะได้ฮีโร่ระดับมหากาพย์หรือว่า epic นั่นเองนะครับคุณผู้ชม อีกอย่างที่สำคัญครับ กด 1 เลยครับ อันนี้โคตรดีแจกตัวละครออโรราสังกัด Celestial ตัวละครระดับ S ครับคุณผู้ชม ให้กับทั้งผู้เล่นเก่าและผู้เล่นใหม่ ก็คือไม่ทิ้งผู้เล่นเก่าด้วยนะ ผู้เล่นเก่าเนี่ยก็จะได้จากการที่รับได้จากจดหมาย แต่ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยก็จะได้จากการที่สมัคร ID หรือว่าเข้ามาเล่นหลังอัปเดต patch 1.6.1 นั่นเอง ผ่านทางการทำ quest อีเวนต์ Dream Weaver นะครับ ก็ประมาณนั้นไม่หมดแค่นี้ครับคุณผู้ชมมีอีเวนท์ที่ 3 อีกนะฮะ อีเวนต์นี้เรียกว่างานเลี้ยงแสงถ่านทุนั่นเอง หรือว่าตรุษจีนที่เราเนี่ยรู้จักกันนะครับ ก็ประมาณนั้น ให้เราเนี่ยสวมบทบาทเป็นพ่อค้าแม่ค้า ซึ่งจะนำไปแลกเป็นคริสตัลดวงดาวนะครับ แล้วก็แก่นแห่งเวลาได้รวมถึงของตกแต่งบ้านไร่บ้านสวนแบบนี้ของเรานั่นเองนะครับ อันนี้ผมก็แต่งมาไว้ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมก็ไม่ได้สวยเลยมากนะฮะในโหมดของบ้านไร่เวทมนต์เนี่ยเราสามารถที่จะตกแต่งบ้านไร่ของเราได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการบิวนู่นนี่นั่นนะครับสร้าง field ปลูกพืชปลูกผักมาก็สร้างได้นะสมมุติผมอยากสร้างตรงนี้ นี่ก็สร้างเพิ่มได้นะครับ อยากสร้างเท่าไหร่ก็สร้างเพิ่มไปได้เลยครับคุณผู้ชมนี่เห็นไหมและแน่นอนครับสร้างไว้แบบนี้แล้วมันก็ต้องสร้างประโยชน์ให้กับเราอยู่แล้ว ก็คือเราสามารถที่จะปลูกผักได้ ปลูกพืชได้ ปลูกข้าวได้ หรือแม้แต่ปลูกอะไรก็ตามที่มันมีเนี่ยให้เราปลูกในตรงนี้นะครับผมจะปลูกเป็นอันนี้แล้วกันครับเป็นข้าวแล้วกันนะคุณผู้ชม แล้วก็จะปลูกเป็นอันนี้ด้วยครับ grape นะฮะองุ่นนะฮะนี่เลื่อนลงมาแล้วก็ยัดเข้าไปเลยนะครับซูมเข้าไปดูครับไม่คือแบบกราฟิกทำมาได้แบบสวยมากๆเลยนะ คือเอาดีผมชอบมากๆเลยกราฟิกของเกมเนี่ยงาน art คือดีจริงๆครับคุณผู้ชมเก็บ Feeling แบบ cozy จะจัดต้นข้าวก็โตเร็วนะฮะเพราะว่ามีก้อนเมฆมาคอยรดน้ำมาอยู่อันนี้ก็เก็บไปครับคือบางต้นเนี่ยมันก็จะมีระยะเวลาในการโตที่ไม่เหมือนกันด้วยนะสามารถมาตรงนี้ด้วยนะครับเพื่อทำอาหารนะครับคุณผู้ชมก็จะมีเป็น kitchen นะฮะ alchemy workshop นู่นนี่นั่นนะครับคุณผู้ชมคือเยอะมากๆนะที่สำคัญครับนี่คือสิ่งปลูกสร้างใหม่ครับคุณผู้ชม Dream Pavilion นั่นเองนะครับอันนี้เนี่ยเราสามารถขอพรจาก Celestial of Dream ได้นั่นเองซึ่งการขอพรเนี่ยจะส่งผล2แบบ 1 ขอพรสำเร็จก็จะได้ของเลยครับคุณผู้ชมซึ่งใน1วันเนี่ยจะขอพรได้แค่2ครั้งแต่ถ้าไม่สำเร็จเราจะต้องทำ quest จะได้มาเป็นของแล้วก็ buff นั่นเองนะครับคุณผู้ชมประมาณนั้นแล้วจริงๆเนี่ยก็ยังมีสิ่งก่อสร้างใหม่ๆอีกด้วยนะครับคุณผู้ชมนอกจากที่ผมเนี่ยโชว์ให้คุณผู้ชมดูนะครับอย่างเช่น Fast Travel ใหม่นะครับแล้วก็จะมีเป็นเดี๋ยวผมจะแต่งให้ดูแล้วกันจะมีเป็นแบบของแต่งใหม่อีกอ่ะคือทางตัวเกมเนี่ยผมรู้สึกว่ามีความเป็นอิสระแบบมากๆเลยครับคุณผู้ชมอยู่ที่ว่าคุณผู้ชมเนี่ยจะแต่งเป็นอะไรนะฮะแต่งเป็นอาณาจักรผมว่าก็แต่งได้นะเนี่ยคือ ของแต่งมันมีเยอะจัดๆเลยนะคุณผู้ชมที่สำคัญกว่านั้นครับคุณผู้ชมจริงๆแล้วจะมี skin cosmetic ของตัวละครเราอันใหม่ด้วยนะฮะมีเป็นเซตใหม่ทั้งเซตที่ขายในร้านค้าขายให้เราแลกหรือว่าหาได้จากอีเวนต์นะครับเดี๋ยวผมให้ดูสักเซตหนึ่งแล้วกันนะคุณผู้ชม โคตรเท่ชุดนี้เท่มากๆเลยครับผมว่าเป็นชุดที่แม่งแบบสวยจัดอะแล้วก็อีกชุดนึงครับที่มาในอัปเดตรอบนี้ชุดที่เหลือเนี่ยบางชุดก็จะมีให้เราเนี่ยซื้อในร้านค้าหรือว่าทำ quest อีเวนต์นั่นเองนะคุณผู้ชมนอกจากชุดที่มาแล้วจริงๆชุดนี้ก็สวยนะเนี่ยเอาดีๆมันก็มีหลายชุดที่มันสวยนะเนี่ยคุณผู้ชมแฟชั่นก็เอาเรื่องอยู่นะเกมนี้ส่วนอีกชุดนึงครับรู้สึกว่าจะอยู่ในที่สุ่มนะฮะอันนี้ก็สามารถสุ่มได้เลยครับคุณผู้ชมก็จะต้องใช้เป็นอันนี้นะฮะเดี๋ยวผมลองสุ่มให้คุณผู้ชมดูแล้วกันผมมีอยู่3สุ่มไปครับปึ๊บ โห จะได้ไม่ได้เอาอย่างนี้ อันนี้เกลือแต่ก็เข้าใจได้ครับเพราะว่าชุดแม่งแบบโคตรสวยเลยครับคุณผู้ชมถ้าให้ผมสรุปจุดเด่นของเกมนี้เลยนะครับคุณผู้ชมอย่างแรกเลยครับภาพเกมสวยมากๆงาน art เนี่ยผมรู้สึกว่าไม่เหมือนกับเกมอื่นเลยนะที่สำคัญครับคุณผู้ชมผมเองก็เพิ่งรู้เกมเนี่ยได้รับรางวัล Game of the Year ด้วยนะครับคุณผู้ชม Best of the Mobile Game บน Play Store นะฮะคือได้รับรางวัลทั้ง Android นะฮะแล้วก็ iPhone เลยนะคุณผู้ชมน่าจะตอบโจทย์สายโทรศัพท์มือถือความจำน้อยหลายๆคนนะฮะเพราะว่าเกมนี้ไฟล์เกมขนาดเล็กมากๆแถมตัวเกมเนี่ยไม่ได้มีโฆษณามารบกวนเหมือนเกมตามท้องตลาดที่แบบว่าเราเจอโฆษณานะเกมนี้ไม่มีโฆษณานะคุณผู้ชมเล่นฟรีได้นะครับและระบบ gameplay ใหม่ๆนะครับก็จะมีทั้งการผจญภัยการที่เราเล่นกับ guild artifact ซีซั่นใหม่สัตว์ภูตผีประจำซีซั่นใหม่เอ่ยฟีเจอร์การแปลงร่างเป็นสัตว์เอ่ยนะครับและรับชมมาถึงตรงนี้แล้วผมจะบอกว่าอย่าลืมดาวน์โหลดเกม AFK Journey บ้านไร่เวทมนต์มาสร้างไร่สร้างสวนออกมาผจญภัยในรั้วของโรงเรียนเวทมนต์ด้วยกันได้นะครับในซีซั่นใหม่หอคอยแห่งความทรงจำซึ่งลิงก์เนี่ยผมจะแปะเอาไว้ด้านล่างนะครับมีทั้ง Google Play Store App Store หรือแม้กระทั่งบนคอมนะครับก็สามารถเล่นได้แบบ ลื่นๆ แถมยัง support ภาษาไทยด้วยนะครับคุณผู้ชม จริง ๆ แล้วใครชอบแนวเนื้อเรื่องนะครับ หรือว่าอะไรก็ตามนะครับ สามารถติดตามข้อมูลได้ทางแฟนเพจของทางตัวเกม AFK Journey ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับคุณผู้ชมลิงก์ใต้คลิปนี้ฝากกดด้วยแล้วกันนะครับ มาเล่นด้วยกันได้นะครับ ผมเองก็เล่นอยู่นะ